ไม่ว่าจะเป็น ทุกท่านนะครับที่เข้ามาที่โรงพยาบาลพญาไท3แห่งนี้นะครับผมแล้วก็เป็นแฟนของกันนภัทรนะครับผมทั้งรวมถึงนะครับคุณหมอด้วยนะครับผมคุณพยาบาลทุกคนด้วยนะฮะคนไข้ทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้กันนภัทรมากล่อมคนไข้แล้วนะจ๊ะ นะครับวันนี้ก็ เป็นบรรยากาศที่ไม่เคยร้องเพลงที่นี่มาก่อนแบบนี้มาก่อนครับในท่ามกลางโรงพยาบาลแบบนี้ นะครับผมก็ จะพยายามจัดเพลงที่ไม่ค่อยหนักมากแล้วกันนะครับเพื่อให้ทุกคนได้เพลิดเพลินเจริญใจนะครับไปกับเสียงเพราะๆของกันนภัทรนะครับผม เอาล่ะวันนี้มีแฟนคลับมาด้วยนะครับผมมีป้ายไฟมาด้วยขอบคุณแสงไฟที่แสบตามากๆนะฮะ สุดยอดเลยทำให้เห็นกันนภัทรอย่างชัดเจนเห็นชัดเจนไหมฮะ โอเคนะฮะด้านบนเห็นไหมครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ชอบเพลงหรือเปล่า ชอบนะครับ ชอบคนด้วยไม่ชอบเพลงโอ้โห ปากหวานนะเราอ่ะ นะครับ วันนี้เตรียมเพลงมาฝากหลายเพลงมากนะครับผมวันนี้ก็เป็นงานที่มีชื่อว่า Health Festival Advanced MIS นะครับผมก็เป็นงานที่เกี่ยวข้องกับ เป๊ะป่ะ ท่องมาทั้งคืนเลย นะครับผมกลัวผิดมากๆก็เป็นงานที่เกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพนะครับผม ไม่จำเป็นแค่ว่าการที่เรามาโรงพยาบาลเนี่ยมาเพื่อแค่เจ็บป่วยหนักๆเท่านั้นการที่คุณอยากดูแลตัวเองอยากมาตรวจสุขภาพหรือว่าอยากมา ตรวจร่างกายเนี่ยให้รู้ว่าตัวเองเนี่ยมีร่างกายที่แข็งแรงหรือเปล่าก็สามารถมาได้โดยเฉพาะแฟนคลับผมนะครับผมซึ่งอายุก็ เป็นวัยกำลังโตอยู่ตอนนี้นะครับผมก็อยากจะให้ดูแลตัวเองเยอะๆนะครับเวลาวิ่งตามใครกระดูกกระเดี่ยวไม่ดีอะไรเงี้ยเป็นห่วงทุกคนมากๆนะจ๊ะ เอาล่ะเพลงต่อไปครับเพลงนี้ช้าๆซึ้งๆเหมือนกัน มอบให้กับคนที่มีความรักที่เป็นรักแท้อยู่เหนือกาลเวลาครับ สวัสดีเด็กๆทุกคนด้วยนะครับผม เด็กๆนี่โดนบังคับถือป้ายไฟหรือเปล่า หน้าตาดูเต็มใจมาก เพลงนี้ร้องตามได้ช่วยกันร้องนะครับเพลงนี้
เวลาที่ล่วงเลยนั้นทำให้คนเปลี่ยนไป สิ่งหนึ่ง ในใจ ยังไงก็ไม่เปลี่ยน ก็คือความรักที่มีต่อเธอ จะคงยังมีเหนือกาลเวลา มากยิ่งกว่าอะไร
พร้อมกัน
ต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้ ไม่มี วันจะแปรหรือน้อยลงไปตามเวลา ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรกระหน่ำแต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป คนเราถ้าคู่กันไม่ว่าอะไรเปลี่ยนไป สิ่งหนึ่งในใจยังไงก็ไม่เปลี่ยน ก็คือความรักที่มีต่อเธอ ก็จะมันคงอย่างนี้เหนือกาลเวลา มากยิ่งกว่าอะไร ต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้ ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปตามเวลา ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรกระหน่ำแต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป แม้จะต้องรอ ไม่รู้ว่านานเพียงใดก็จะไม่ท้อ โอ้เพียงมีเธอก็พร้อมสู้ต่อไป ทางจะไกลแค่ไหนก็อดทน เพื่อให้ถึงในวันหนึ่งที่มันเป็นของเรา ต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้ ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปถ้ารักกันจริง ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรกระหน่ำแต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป ฉันรักเธออย่างไรก็รักไม่เปลี่ยนใจเลย จะหยุดใจลงเอยที่เธอคนเดียวจนตาย
ขอบคุณครับ